สวัสดีครับผมเกน Barefoot เกนนะครับ เล่ม2ตอนอะไร104ยังใช่นะ104นะ อุ้ยจะเอาข้าวไปให้แม่มาแล้วข้าวมาแล้วจ้า คุณลุงบอกว่าโอ้ย ได้ยินว่าไอ้ระเบิดแสงนั่นน่ะ ไม่ flash bomb นะ fango bomb ไอ้ระเบิดที่ฮิโรชิมานะ โอ้ย ทำให้หญ้าไม่โตไปอีก60ปีนุ่นหาคือปลูกอะไรไม่ขึ้นนะครับปลูกอะไรไม่ขึ้นไปอีก60ปีนุ่น60ปีเลยเหรอ60นะไม่60นะ โอ้ย แล้วครอบครัวฉันจะเป็นยังไงเนี่ยกลัวจัง เหลือแค่3คน4คน5คน เหลือเกนแม่ น้องเล็กแล้วก็โคจิแล้วก็ไอ้บ้านนอกอีกคนนึงเป็น5คนโอ้โหขนาดมันตายไปแล้ว3อะ ถ้ามีอยู่ครบก็8นะ โอ้ยเมืองมันไม่ไหวแย่มาก กลายเป็น graveyard นะฮะกลายเป็น หลุมศพทุกคนทุกแห่ง นี่ฉันต้องไปหา younger sister ไปหาน้องสาว ที่แต่งงานกับไอ้หนุ่มในฮิโรชิมานะก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายดูนั่นสิถึงฮิโรชิมาแล้วครับลุง นั่นมันควันอะไรไอ้หนุ่ม อ๋อเผาศพนะครับโอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนั้นนะ Too much to believe โอ้ยนั่นเผาศพแล้ว โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนที่ตรงนั้นยังมีคนมีชีวิตยังแบบมีชีวิตชีวาอยู่เลย lively ฮ่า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  รอด้วยครับผมได้มาแล้วโถไปขโมยเขาไม่ได้ผลสุดท้ายไปร้องเพลงได้มาสรุปไอ้เกนเนี่ยเป็นขอทานดีที่สุด เกิดมาเพื่อเป็นขอทาน ปุ๊ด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  เสียงเครื่องยนต์สมัยก่อนมันดังปุ๊ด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  อ้าวโชคดีนะไอ้ลูกชายขอบคุณครับต้องรีบต้องรีบต้องรีบไปหาแม่ไปหาแม่แม่ต้องดีใจน้องตายยังเหอะ
เอาไม่ตายหรอกโทโมโกะแข็งแรงดี
แบมแบมมาไอ้หนุ่มนี่ตีป้ายอะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วก็มีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างๆนี่แม่เขาเปล่า แม่เกนป่ะเนี่ย โอ้ยผมจะโตขึ้นและเป็นทหารถือดาบถือปืนอยู่ในมือ แล้วก็จะมีเหรียญกาหาญแล้วก็ขี่ม้าไปโย เอาแบมแบมแบมยังตีไม่เสร็จอีกนะครับ เอาไม้ตีนี่แหละนะฮะ ป้ายเขียนว่ายังไงครับ บอกว่าไดสุเกะจิโร่ยูกิโกะพ่อแม่ อยู่ที่ relative อยู่กับญาตินะครับในคาเบ มานะ มานะ อ๋อเขาเขียนหาไดสุเกะจิโร่ยูกิโกะ ถึงสามคนนี้ครับ พ่อกับแม่อะไปอยู่กับญาติที่กาเบ้นะครับ
โกเบหรือเปล่า
KA อ่ะ KABE กาเบ กาเบ อ่ะไปเถอะที่รัก cheer up ครับสุดๆนะ เดี๋ยวเด็กๆไม่เห็นป้าย เดี๋ยวเขาก็ตามเราไปที่กาเบอะเงเงเง โถ ไม่เป็นไรนะที่รัก เดี๋ยวทำใหม่ได้ อยู่นี่ไปก็ไม่มีประโยชน์ นะ หาก็หาไม่เจอ หายังไงก็หาไม่เจอแล้วนี่นะ โธ่ โอ้เนี่ยป้ายเพียบเลยครับ เนี่ยเกนกิจิมิโยะ มาที่โชนะ กวาง ใจออนโจ เนี่ยมีป้ายหากันนะครับ ป้ายเตือนนะครับ ว่าพ่อไปแล้วนะลูก ไปเจอกันที่นั่นที่นี่ มีใครมาเจอกันตามป้ายจริงๆไหม แล้วเอาอะไรมาเขียน
ถ่าน
โอ้โห
ถ่านที่มันไหม้อยู่ที่พื้นอ่ะ
เอาถ่านมาเขียนนะ
ก็ใช้
โอ้ยทุกๆคนแปะป้าย หาครอบครัว เดี๋ยวเราก็ต้องทำแบบนี้แหละ พี่ใหญ่ของเราต้องมาตามหาเราแน่นอนเลย โคจิอากิระรีบกลับมานะ เดี๋ยวโคจิอากิระก็ต้องกลับ รอดสองคนอย่างที่แม่เขาว่าถ้าเกิดทิ้งระเบิดก็ยังมีคนรอด อยากใจพวกเขาไม่อยู่นี่จังเลย คิดถึง ฮะ โคจิไปImperial Navy นะครับ โคจิไป เป็น ยุวชนทหาร ส่วนอากิระไปที่บ้านนอก อ้าวนี่เขาทำอะไรครับ แบมแบมเคาะหัวกะโหลกทำเล่นทำไมครับ แคลกแคลก I wonder ว่าทำไมผู้หญิงถึงทำแบบนั้นน่ะ Smashing human skull ทุบกะโหลกละเอียดเลยทำไมอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อ้าว Be patient โคโซ อดทนไว้นะลูก เดี๋ยวลูกก็จะดีขึ้น โอ้ยเอา เอาเศษโครงกระดูกมาโรยแผลครับโรยแผลไฟไหม้
แห้งแล้วมั้ง
อ้าวกินซะนะลูก
ไม่ตายไปแล้วแล้วนะ
เอ้ยทำไม เอาฝุ่นจากโครงกระดูกไปให้คนกินแล้วน่ะ ขอโทษนะครับคุณ ทำอะไรอะครับ เอากระดูกบดเอากระดูกบดไปให้เขากินทำไม โอ้ยไม่ต้องกลัวไปหรอกไอ้หนูน้อย ไอ้กระดูก ป่นเนี่ยของมนุษย์เนี่ย จะช่วยรักษาแผลไฟไหม้นะ แล้วถ้าเกิดดื่มไปถ้าเกิดกินลงไปนะ ก็จะทำให้ไม่ตายด้วยล่ะฮะ มันน่าจะเป็นข่าวลวงนะครับข่าวลือ เฮ้ย ไอเด็กโง่ คนเป็นร้อยเนี่ยใช้วิธีนี้แล้วก็รอดตายมาได้ เจ้าก็เหมือนกันนะกินซะหน่อยนึงจะได้ไม่ป่วยเนี่ยรังสีทั้งนั้นเลยนะมึง โอ้ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ สุดยเชลชาย ดูแลตัวเองนะ อีเวนนี้ถ้าเกิด ข่าวลือ ถ้าข่าวลือนั้นเป็นจริงแล้วลูกชายของฉันหายแล้วก็ He recover I will believe in it คืออะไรอ่ะ
ถ้าเขาหายอ่ะ คนเนี้ยเขาจะเชื่อว่าถ้าเอา กระดูกมาโปรยแล้วก็ให้กินเนี่ย มันจะแบบช่วย
มันจะช่วยไหม
ไม่ช่วยหรอก
โอ้ยเอามาอาบเลยครับสปริงเกิลเลยครับ เอ๊ะ
มันตายเร็ว
โอ้ย เรื่องแปลกๆเรื่องแปลกๆก็กลายมาเป็นเรื่องที่ popular นะครับกลายเป็นเรื่องที่ ยอดนิยมแถวนี้ได้ ทุกๆคน ก็ต้องการจะช่วยคนที่บาดเจ็บ เชื่อทุกอย่าง ที่มันเป็นข่าวอะไรมาก็แล้วแต่ก็เชื่อหมดนะ สงสัยจัง ใครเป็นคนแรกที่บอกว่าไอ้ กระดูกป่นนี่มันจะช่วยรักษาได้ โร เสียงอะไรครับเครื่องบินครับ B-29 ของไอ้กันมาอีกแล้วครับ โอ้ยคราวนี้เป็นบินต่ำมา เกณฑ์บอกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดมาอีกแล้ว สงครามยังไม่จบอีก ไอ้โง่เอ้ยมาทำอะไรวะไม่เหลืออะไรให้ระเบิดแล้วในฮิโรชิมาเนี่ย เกณฑ์ก็โวยวายครับ ไอ้โง่ พวกแกก็แค่จะมาดูฮิโรชิมาพังแล้วก็มาดูคนตายใช่ไหมไอ้พวกอเมริกันไอ้พวกปีศาจไอ้พวกสัตว์ร้าย เอาพ่อคืนมา เอาพี่คืนมาเอาจินจีคืนมาเอาบ้านมาเอาบ้านฉันคืนมา Curse the American ไอ้กะลีมันไอ้มะกันชั่ว ต่อมาครับผม จำเนียนการต่อมา โอ้ย พี่ใหญ่ของเจ้า กำลังใช้เวลาอยู่อุ้ย แม่มะเขือเทศขำใหญ่ครับกากากูกู <laughs> ไอ
ไม่ใช่ เขา
โอ้ยตายแล้วแล้วพี่ใหญ่เขาจะไปหาข้าวมาจากไหนได้ล่ะเนี่ย
บอก
มีเตานะครับมีถังน้ำมีหม้อเนี่ยครับ ก็ เป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์นะ แต่เตาไม่มีไม่เป็นไรครับก่อฟืนเอาได้ครับถังน้ำกับหม้อเนี่ย ตัด เสียงเหมือนเล่าแล้วนะตัดตุบเนี่ย แม่หันมาเจอเกณฑ์แล้วครับโอ้ยยังรอดอยู่ฮีฮีฮีกลับมาแล้วครับเอาข้าวมาให้ด้วยโอ้ยเกณฑ์ โอ้ยแม่ ละคิดถึงหนูจังหนูหายไป2 วันเลยโถคุณแม่ โอ้แม่ก็บอกว่าเกณฑ์ก็บอกว่า โอ้ยมันยากลำบากเหลือเกินที่จะหาข้าวมาได้เนี่ยครับคุณแม่ก็บอกว่าขอบใจนะจ๊ะเกณฑ์ที่หาข้าวมาให้ เอาหมวกหลุดครับ นี่ครับเขาเรียกหัวล้านเต้งเหม่ง เกณฑ์เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไม ผมทำไมถึงหัวล้านอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ครับอยู่ดีๆมันก็หลุดไปเกณฑ์บอกแม่สิเจ็บตรงไหนหรือเปล่าไม่ไม่แม่ผมสบายดี จริงหรือเปล่าเกณฑ์อย่าโกหกแม่นะจริงกับแม่ผมไม่เป็นไร เอาเกณฑ์ สัญญากับแม่นะห้ามตายนะถ้าหนูตายไปแม่ต้องเป็นบ้าแน่ๆเลยแม่ไม่ต้องห่วงผมไม่ตายหรอก
ก็เกณฑ์เป็นพระเอก
เขาเหลือแค่2 คนแค่นี้ลูกเอ้ย มะเขือเทศยังเด็กเกินไป แต่ว่าแม่สงสัยจังเลย ว่าผมของลูกหายไปไหนแม่ก็ยังกังวลอยู่นะครับ อ่ะ ก่อนที่แม่จะลืม อ่ะเอายานี่ไปนะลูกนี่ยาอันนี้ จะดีกับ ทำให้หนูไม่ป่วยลูกอ๋อ ครับครับแม่ กูรู้เลยยาอะไร
ยาขอดกระดูก
ไอ้เกณฑ์กินไปแล้วนะครับเอ๊ะทำไมรสชาติตลกจัง เฮ้ยหรือว่าแม่ครับเอายามาจากไหนจากกระดูกหรือเปล่ากระดูกป่นอ้าวใช่แล้วจ้าลูกรู้ได้ไงแว เอ้ยแม่ไปเชื่อได้ยังไงนะ โอ้ยกินแล้วดีนะลูกจะไม่ป่วยโถ ไอ้เกณฑ์เอ้ย อย่างที่เขาว่านะ กลางทะเลเรือแตก มีใบไม้ลอยมาสักอันหนึ่งเขาก็พยายามคว้าไว้กะว่ามันจะลอยได้
แม่เกดพยายามไปขโมยข้าวมาก็โดนทุบหัวอยู่ดี
เกมมันทำเลวไม่ขึ้น
ฟัง นะ คนที่มีสุขภาพ perfect เนี่ยอยู่ดีๆก็ ขนร่วงเอ้ยไม่ใช่ผมร่วงแล้วก็ท้องเสียแล้วก็ตาย ลูก แม่ก็เลยเป็นห่วง มันก็ต้องเชื่อลูกถึงจะเป็น ดูเหมือนจะเป็นข่าวลือแม่ก็ต้องเชื่อทุกอย่างโถ แม่เอ้ย กินกระดูกอาบรังสีเข้าไปอะดิ I'm sorry mama I didn't know how you feel ขอโทษทีนะแม่จ๋า โอ้ยแต่รสชาติมัน awful อีกแล้ว รสชาติเป็นไงครับ awful ห่วยแตก แล้วน้องเล็กล่ะครับโอ้ยยังปลอดภัยอยู่จ้า เฮ้ยมีคนให้นมมีคนใจดีให้นมน้องกูกูกะเก กูกูเกเก กูกูกะเก อุ้ยน้องมะเขือเทศ ฮิฮิฮิ ทำพี่เป็นห่วงนะน้องเล็กอุ้ยน่ารักจุงกูกูกากา
โอ้ยเรียนน้อง
เกณฑ์ก็เลียน้องครับ อ่ะคุณแม่บอกว่า
เกม กลายเป็นแมว
โทรหิวละสิเดี๋ยวแม่หุงข้าวให้นะ
จริงนะ
โอ้ครับผม เอาพอดเอาแพนมาจากไหนก็ไปหาจากพวกตามซากบ้านพังๆนะจ๊ะ หุงข้าวมาแล้ว โอ้ยเห็นเกณฑ์ได้กินข้าวพูนจานอย่างนี้นะครับ รู้สึกมีความสุข อ่านมาตั้งหลายตอนไม่เคยเห็นไอ้เกณฑ์ได้กินข้าวเยอะๆอย่างนี้เลย
ก็น่าจะนิดหน่อย
เอ้ย แม่ต้องกินนะ เพราะเดี๋ยวแม่ต้องให้น้ำนมลูก อ๋อ อ้าวลูกก็กินนะ ไม่มีกับข้าวอะไรเลยนะลูกมีแค่เกลือโถ หาเกลือจากไหนวะ
ก็จากพวกน้ำกัมมันตภาพรังสีนั่นแหละ
โอ้โห แค่ได้คิดว่านี่ ข้าวขาวเต็มถ้วยเลย ก็รู้สึกเหมือนผมฝันไปแน่ อุ้ยอร่อยจังครับกินข้าวคลุกเกลือก็อร่อยยุคนี้ เด็กๆสมัยนี้กินยากกินเย็น ตามไล่ป้อนต้องตามขอร้อง วอนขออ้อนวอนกินข้าวเถอะลูก
แล้วก็อย่าไปให้ข้าวสิ
โอ้ยดีจังผมได้กินข้าวอุ้ยจี แม่รู้อะเปล่า อยากจะให้ชินจิกับไออีโกะมากินข้าวด้วยกันจังจ้าแม่ก็เหมือนกัน อ้าวพูดเรื่องเศร้าพูดเรื่องเครียดอีกแล้ว โอ้ยนี่ตอนนี้ชินจิกำลังปั๊มเนี่ยปั๊มอะไรก็ไม่รู้ นี่ถ้าเกิดได้กินข้าวสวยร้อนๆสักถ้วยหนึ่งนะผมคงมีความสุขโถชินจิแม่เกณฑ์ขโมยเม็ดข้าวของผมโถ แย่งกินข้าวกัน อาแฮมฮะ อะไรอ่ะแม่เป็นไร ไม่ทำไมอ่ะ เป็นไปไม่ได้ทำไมอ่ะ อ๋อมีคนเดินมา ใครอ่ะ ชินจิ ยังไม่ตายเหรอฮีฮีฮี ไม่ใช่แล้วชินจิจะไปไหนชินจิฉันฝันไปแน่เด็กหน้าเหมือนกันครับหน้าเหมือนชินจิเลย โอ้ยเขาหนีออกมาได้จริงๆด้วย He must have run off with our rice for a joke. อ๋อ เขาวิ่งแกล้งวิ่งหนีไปขำๆนะแม่ เกณฑ์ตามไปเร็วตามไปเร็วรอด้วยชินจิโถ มันแบบเนี่ยแม้กระทั่งตัวเกณฑ์เองเห็นน้องมันโดนเผาต่อหน้าต่อตามยังไม่เชื่อเลย นับภาษาอะไรกับแค่ข่าวลือ ฮ่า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 ยังมีชีวิตอยู่ไอ้ชินจิรอด้วยรอด้วย ไปซ่อนไว้ใน Air Raid Shelter นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะ หลุมหลบภัย ชินจิมาได้แล้ว นี่พี่เองเกณฑ์เอามา เดี๋ยวมาเล่นซ่อนหากันทีหลังในเกณฑ์โดนฟาด โอ้โหหัวแตกสิครับ ตายยัง Someone give me a ride เออเธอ กลายเป็นแก๊งเด็กซ่าไปแล้วนะครับ ไอ้โง่ เอ้ย ตามอ้วมาถึงนี่ นี่พวกเรา ดูสิ ข้าวเต็มเกาะเต็มถุงเลยยูฮู แต่ว่าแล้วเราจะทำไงกับไอ้เด็กนี่ดีฮะฝังมันเลยมะ เออโถเวรกรรม ขุดหลุมฝังมันเลยตรงไหนก็ได้โถเอ้ยเด็กญี่ปุ่นเหมือนกัน Snap Attention ทั้งหมดแถวตรง
Where?
เอาทุกคนซาลุด <laughs> ตะเบะให้กับ Commander เลียวตะเลยที่ เอาอาหารมาให้แฮม โถเอ้ย โถ Commander เป็นโจร แฮม at ease เหม็นตามสบายนะทุกคนYou will all แฮม <laughs> express your gratitude <laughs> เอาล่ะทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน วันนี้พวกเราจะไปปล้นนะครับ privilege แปลว่าปล้นไหมพวกเรา privilege สูงค่านะที่ได้ข้าวดีๆ อ๋อพวกเรา มีข้าวกินแล้ว Commander เรียวตะครับ Congratulation นะ <laughs>
Where?
Congratulation โอ้ยยินดีด้วยนะครับได้ข้าวมาเสมอเสมอได้อาหาร มาตลอดเลยโถขโมยเข้ามาสักวันก็โดนจับพวกมึง The men are overwhelmed นะฮะ พวกเราแสดงความเคารพท่านครับ เขาชื่ออะไร เลียวตะ โอ้ย พวกเราเนี่ยไม่เคย cease to amaze อ้าว อยู่ดีๆเมาส์ก็หายไป
11:30เรียนเลยไหม เมาส์หายพอดี
ฮะ เรียนหนังสือ เอาลูกสาวมาขอเรียนหนังสือ โอ้ย
นะหอมพี่ก่อนเลย
ท่านนี่เจ๋งจริงๆเลยครับ ท่านเลียวตะ
เลี้ยวตูด
เฮ้ยพวกเรา
เลี้ยวตูด
แสดงความเคารพท่านเลียวตะ เทนชุน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ <laughs> commander เดี๋ยวได้เห็น commander ติดคุกหัวโต อ้าว พวกเรา หิวกันแล้วใช่ไหม
ก็กินเองก็ดี
อ้าว มา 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 รับส่วนแบ่ง รับส่วนแบ่ง อ้าว ทุกคน ตั้งแถว แบม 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 อ้าว แค่นี้เองเหรอ เอ้ย อย่า complain นะ อย่าบ่นนะ ถ้าเกิดกินหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กินอะไรวะ นั่นน่ะสิครับ ถูกต้องแล้วครับ ท่านเลียวตะ โถ เอาไปคนละนิดคนละหน่อย
กินข้าวเป็นเปล่า
กินข้าวกันแบบว่า
หิวข้าว
ไม่หุง กินเป็นเม็ดเลย
เคี้ยวกรุบกรุบเอา โอ้
แล้วมันอร่อยเหรอ
ก็
เด็กมันหุงไม่เป็น
มันอร่อยมันอิ่มไหมอ่ะ
ไม่ พี่คิดดูว่ามัน3-4 เม็ดอะไอ้ทรัพยากรในการหุงอะ เออคือมึงไม่ต้องหุงหรอกมึงเคี้ยวไปเถอะมันไม่ทำท้องอืดให้หรอก
อุ้ยข้าวอร่อยจังโถ เวรกรรม
พ่อ ถ้าหุงมันจะทำให้ใหญ่
เฮ้ยเคี้ยวช้าๆสิ
อิ่ม
อ่า
แล้วเดี๋ยวพอมันเข้าไปในพุงมันจะใหญ่ขึ้นโถ ไอเด็กยุคนี้วิ่งไล่ป้อนนะ ไอเด็กยุคนี้กินข้าวไม่หุงอะเอาเข้าไป
กินข้าวสาร
กินข้าวสาร มีลำก็คงกินลำอะ อ่ะโอเคครับผม งั้น คลิปนี้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ